สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ตุ๊กอะเข้ามาที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกรมไฟฟ้านะคะเพื่อมาแจ้งว่า แม่ตุ๊กมีความรู้สึกว่ามิเตอร์มิเตอร์อ่านไฟฟ้าแบบดิจิทัลของบ้านแม่ตุ๊กอะมันวิ่งมันวิ่งเร็วเกินขนาด เกินขนาดไฟที่เราใช้อะค่ะนะคะมีความรู้สึกว่าเราจ่ายทุกๆเดือนมันแพงมากซึ่งแอร์เราก็ไม่ค่อยได้ใช้อย่างอาทิตย์หนึ่งแม่ตุ๊กอาจจะเปิดประมาณ สามครั้งแต่ครั้งละแม่ตุ๊กจะตั้งเวลาไว้แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะวันละหมายถึงว่าครั้งต่อครั้งก็แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะวันหนึ่ง แทบไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดทุกวันอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะสามครั้งอะค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้อ่ะแม่ตุ๊กคิดว่านู่นแหละค่ะเดือนละเกือบ หกเจ็ดพันนู่นละมั้งนะเฉพาะค่าไฟแล้วตอนนี้แม่ตุ๊กมาใช้ไฟที่มันแบบประหยัดสุดๆในบ้านก็ที่ใช้เป็นประจำยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นตู้เย็นตู้เย็นแล้วก็พัดลมนะคะแล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ก็แค่นี้ตู้เย็นพัดลมนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะปัญหาที่แม่ตุ๊กอยากอยากจะทราบว่ามันทำไมมันทำไมถึงได้แพงขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่าว่า เราจะถามแล้วก็ เขาจะให้คำตอบเรายังไงแม่ตุ๊กอยากให้เขาไปตรวจสอบอยากให้เขาไปตรวจสอบที่บ้านนะคะเกี่ยวกับมิเตอร์ไฟฟ้าของแม่ตุ๊กแบบเป็นดิจิตอลนะคะ การใช้ไฟของแม่ตุ๊กมันเร็วมากเดี๋ยวเราไป เข้าไปกันเลยค่ะแต่แม่ตุ๊กไม่ได้ถ่ายข้างในนะเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังว่าเขาจะจะไปตรวจสอบให้หรือเปล่านะคะไปกันเลยค่ะ จากการที่แม่ตุ๊กได้เข้ามาเข้ามากรมไฟฟ้านะคะเขาก็บริการรับรับเรื่องไว้นะคะแล้วก็ ช่วงช่วงกลางวันนะคะเขาจะเข้าไปตรวจสอบมิเตอร์ดิจิตอลไฟฟ้าของแม่ตุ๊กให้ว่าการทำงานของระบบมิเตอร์ดิจิตอลไฟฟ้าของของของที่แม่ตุ๊กใช้อะมันปกติหรือผิดปกติหรือไม่ส่วน บริเวณที่แม่ตุ๊กอยู่นะคะหม้อแปลงหม้อแปลงมันไฟฟ้ามันจะไม่ค่อยเอ่อไม่เข้าถึงมันจะมีแค่สายไฟแรงสูงนะคะเราก็เลยต้องมีมิเตอร์หรือไม่ใช่มีหม้อแปลงเฉพาะเป็นของเราการจ่ายไฟหรือการเสีย ไฟเนี่ยก็อาจจะแพงกว่าปกติกว่าบ้านหลังอื่นแต่แต่เราเนี่ย ด้วยความคิดของเรานะว่าหม้อแปลงอะ หม้อแปลงของเรา มันก็ มันก็น่าเขาก็น่าจะคิดเป็น ให้เหมือนกันเนาะในความคิดของแม่ตุ๊กยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้วอะทำไมต้อง มาแพงกว่าที่อื่นแม่ตุ๊กก็ไม่เข้าใจนะคะแต่อยากให้ให้เขาไปตรวจสอบเขาบอกว่าจะไปช่วงบ่ายแม่ตุ๊กก็ต้องมารอไปรอดูนะคะว่าไปรอลุ้นกันว่า ดิจิทัลไฟดิจิทัลหม้อแปลงของแม่ตุ๊กอะมันจะปกติหรือไม่ปกติเดี๋ยวเราไปดูช่วงบ่ายกันเลยค่ะที่บ้านนะคะไปกันเลย
ขอบยาก
มาแล้วค่ะ น้องเข้ามาดู ไฟให้นะคะ ว่าหม้อหม้อบ้านเรามันปกติไหมตอนนี้เหรอ ก็น่าจะเป็นแค่พัดลมอะค่ะ
ถ้าตอนกลางคืนพี่
พัดลมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ใช้อะไรบ้างอะ
ตอนกลางคืนเหรอ ไม่ทุกวันนะ เปิดแอร์คืนเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เปิดแอร์
สองสอง สองจุดแปดแต่กลับเท่าเดิม
ทั้งสองทั้งหมดเลย
พี่ลองไปเปิดทุกอย่างดู
พี่ลองปิดเบรกเกอร์
เปิด
ปิดเบรกเกอร์ลงหน่อยพี่
โอเค โอเค ต้องไปปิดเบรกเกอร์
ปิดเบรกเกอร์ในบ้าน นะ
อืม
เบรกเกอร์
ไปค่ะ เราเอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะ
กระแส กระแสอันนี้แรงดันกระแสศูนย์นะพี่ปกติ
ถ้าเบรกเกอร์ลงแล้วจะ
ค่ะ
อันนี้ศูนย์อ่าไม่
ศูนย์
ศูนย์
มันจะปกติพี่
ไม่มี ปกติไม่มีรั่วไม่มีอะไร
ไฟไม่รั่ว
อันเนี้ยคราวเนี้ยจะดูว่ากระแสมันกินเฉพาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าพี่จุดไหนพี่ก็ลองไปยกดู
อือฮึ
ที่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 ใช้ที่ใช้หลักๆอ่ะ ที่ใช้หลักๆมีมีอะไรนะพี่มีพัดลมใช่ไหม
ก็มีพัดลมค่ะ
พัดลมมันเกี้มันกินประมาณสองแอมป์สองจุดเจ็ดแอมป์นั่นแหละ
อืม ต้องไปเปิดตรงพัดลมใช่ไหมคะ
ใช่พี่ลองลองลองเปิดดูลองเปิดพัดลมดูนี่
โอเค
ถ้าจ่ายไฟผิดปกติมันจะพริบกระพริบเร็วพี่ตรงเนี้ย
ใช่ถ้าถ้าไฟมันลงกาวหรืออะไรเงี้ยพี่
มันจะปิ๊บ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 
ใช่แต่นี่กระแสพี่ดู กระแสเท่ากันเลย
อืม
ไหลเนี่ย
เนี่ยหนึ่งหนึ่งกว่ากับ อันนี้ เนี่ย
นี่
กระแส
ใช่
ก็
มันสี่พันทุกเดือนเลยเหรอพี่
สามพันสี่พันแล้วการการจ่ายการที่พี่ใช้ไฟบางครั้งอ่ะ
สามพัน
พี่ไปอยู่พัทยามันก็ยังมันก็ยังจะแพงแบบว่ามันขึ้นอะไรเราไม่ได้ใช้ไฟมีแต่ตู้เย็นเนี่ยนะ
อืม จำนวนมันปกติอยู่นะพี่ แรงดันมันปกติ
อืมปกติ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
อืมไป
แรงดันปกติไม่มีช็อตไม่มีรั่วพี่ถึงหัวเบรกเกอร์นะ
อืม
ตัวใหญ่เนี่ยมีไปดูว่า
มันคงไม่กินถึงขนาดนั้นนะเพราะพี่คำนวณแล้วอ่ะ
อืม
แอร์ก็ใช้ไปขนาดนี้มันทำไมกินไฟกันจัง
ต้องใช้อะไรด้วยล่ะพี่มันถ้าไม่งั้นมัน
สองตัวนี่เหรอนี่ตู้อบ
อันนี้อาทิตย์ละครั้งพอล้างไม่ให้มันเสียเครื่องล้างจาน
ตู้อบใช่ไหม อ๋อเครื่องล้างจาน อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งไม่ให้แค่มันเสีย
ลองให้เขาซื้อ
ล้างแก้ว
จำนวน
ให้น้องน้องเขาเข้ามาดูไฟในบ้านที่เราใช้อะไรบ้างนะคะ
ตู้เย็นมันยี่สิบเอ็ดกิโล ไม่มีรั่วไม่มีอะไร ใช้ไฟที่ได้ลดสองพันกว่าบาท
มันก็ไม่น่าเกินสองพัน
เออเพราะว่าเพราะปกติใช้อันนี้มันอยู่สองจุดเจ็ดแอมป์มาพี่ประมาณนี้
อืม
ใช่
แค่ตู้เย็นนะนะ
แต่หน่วยมันปกติอ่ะ
เดี๋ยวข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่ กระแสตรง
Was erzählt er?
Basic the outside the electric digital that is normal
อ่า มิเตอร์มันไม่ได้มีปัญหาพี่มันจ่ายไฟเข้าถึงอันนี้
normal.
ปกติ
ปกติเลย ใช่
Das heißt normal, der läuft Schritt schneller.
แฟนพี่บอกมันมันมันปกติแต่ว่าหลังหลังจากที่เราใช้ไฟเหมือนเหมือนกับมันวิ่งเร็วมากเลยนะเหมือนเหมือนจ่ายไฟเกินขนาดได้ไหม ในการใช้ไฟอ่ะ
ถ้ามันเกิน
แต่ไฟเกินขนาดเกินไม่ได้พี่
ถ้ามันเกินนะพี่
ถ้าเกิน
ตัดขาดอ่ะ
ตัดไปแล้ว
เออถ้าเกินตัดตัด
ใช่เบรกเกอร์พี่ต้องตัดอยู่แล้ว มันใช้กระแสเกินนะ
Was sagt er?
When is a
เพราะเพราะแรงดันนะแรงดันนะแรงดันเขาจ่ายมาจากโอจากหม้อแปลงพี่อะมันสองร้อยสามสิบแปดอยู่แล้ว
แรงดันดี
ใช่แรง
นะคะน้องเขาเพิ่งกลับไปเมื่อตะกี้นะคะ น้องเขาบอกว่าการไฟ digital meter จ่ายไฟปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ประเภท ประเภทไฟ นะคะ แล้วการจ่ายของไฟเนี่ย มันจะจ่ายในลักษณะขั้นบันได มันจะคิดเป็น ตั้งแต่หลักหน่วยถึงร้อยไม่ได้ มันจะคิดเป็นระดับขั้นบันได ถ้าเรายิ่งใช้มาก การจ่ายมันก็จะมากขึ้นมากขึ้น คูณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือปัญหาอีกแหละนะคะ โอ้ เพื่อนๆ เราใช้อะไรบ้างอะ พี่น้องคะคอยซีจังไหนเดี๋ยวน้องเขาบอกว่าให้เราไปเปลี่ยนประเภทจากประเภทกิจการ มาเป็นประเภทบ้าน การค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลง เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ว่ามันจะถูกอย่างที่น้องเขาบอกหรือเปล่า เราไปเปลี่ยนประเภทกันนะคะ ใครที่ไม่ได้เปิดร้านค้าหรือเคยเปิดร้านค้าเนี่ย แล้วล้มเลิกกิจการมาเป็นบ้านปกติ อย่าลืมนะคะ ไปเปลี่ยนเป็น ประเภทบ้านนะคะ ใช้ไฟประเภทบ้านนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ให้สาระก็แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมและรับฟังขอบคุณค่ะ